ครับสวัสดีนักเรียน ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับครูสุพจน์ สุทธิปัญญาปกรณ์ในวิชาสุขศึกษา ชั้นป .3 นะครับ วันนี้คุณครูจะมาสอน เรื่องลักษณะการเจริญเติบโตของมนุษย์ นะถ้านักเรียนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยนะครับ วันนี้เราจะมาดูเรื่อง ลักษณะ และการเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์นะครับ คือเมื่อเราเจริญเติบโต ร่างกายของมนุษย์ก็จะมีการเปลี่ยนแปลง นะตามเพศตามวัย นะครับ จะทำให้ มีลักษณะรูปร่าง น้ำหนักและส่วนสูงแตกต่างกันไป นะครับเดี๋ยวเรามาดู ลักษณะรูปร่างว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับ นะ เมื่อเจริญ เติบโตขึ้น คนเราจะมีลักษณะ รูปร่างที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับซึ่งก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามเพศ และวัย นะซึ่งแต่ละเพศแต่ละวัยเนี่ยการเปลี่ยนแปลงก็จะแตกต่างกัน นะครับทำให้เกิดความแตกต่าง เช่น เด็ก ก็จะมีตัวเล็กกว่าผู้ใหญ่ นะ นอกจากเพศและวัยที่ทำให้ลักษณะรูปร่าง แตกต่างกันแล้วนะครับก็จะมีการถ่ายทอด ลักษณะจาก พ่อแม่สู่ลูกด้วย นะซึ่งจะทำให้ คนเรามีลักษณะที่แตกต่างกันเช่นกันนะครับ เห็นไหมแต่ละวัยเนี่ยลักษณะการแตกต่าง ของรูปร่างก็จะแตกต่างกันไป นะครับตามวัย ทีนี้นักเรียนมาดู การถ่ายทอดลักษณะจากพ่อแม่สู่ลูกนะครับเราจะเรียกว่า พันธุกรรม รู้จักคำว่าพันธุกรรมไหมครับนะพันธุกรรมก็เป็นการถ่ายทอดลักษณะต่างๆทางสายเลือด นะนักเรียนจะสังเกตว่า เราเนี่ย จะมีการ ถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะเราจะมีลักษณะที่เหมือนกับพ่อแม่ของเรานั่นเอง นะ ทีนี้มาดูความแตกต่างของน้ำหนัก นะครับ เมื่อทารกเจริญเติบโตขึ้น นะร่างกายก็จะมีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น นะครับ ในวัยเดียวกัน โดยส่วนใหญ่นะครับเพศชายจะมีน้ำหนัก ทำไมครับมากกว่าเพศหญิง นะ นอกจากนี้การปฏิบัติตนก็จะมีผลต่อน้ำหนักเช่นกันนะครับเช่น คนที่รับประทานอาหารที่มีไขมันสูง หรือ ชอบกิน ของหวานนะก็จะมีน้ำหนักตัวที่มากขึ้นนะครับหรือว่า อ้วนนั่นเองนะครับสำหรับคนที่เบื่ออาหารนะครับ รับประทานอาหารได้น้อย นะคนที่รับประทานอาหารได้น้อยก็จะมีน้ำหนักตัวที่น้อยหรือผอม นะซึ่งเรา สามารถทราบน้ำหนักของ ตนเอง ได้โดยทางไหนครับโดยการชั่งน้ำหนักนั่นเองนะครับนะ นะครับ ทีนี้มาดู คำว่าเบื่ออาหารนะครับนะเบื่ออาหารก็คือ ทำให้ขาดพลังงานนะถ้าเราเบื่ออาหารเราก็ไม่ได้ทานใช่ไหมครับนะร่างกายก็จะขาดพลังงานแล้วก็สารอาหาร เกิดความเจ็บป่วยในระยะยาว นะการเจริญเติบโตก็ช้าลง นะส่งผลถึงการพัฒนา ของสมอง หรือเรียนรู้ได้ช้าเมื่อเป็นผู้ใหญ่ นะเพราะนั้น เราควรที่จะรับประทานอาหาร ที่มีประโยชน์นะครับนะ ต้องทานอาหาร ให้เหมาะสมนะ ทีนี้เรามาดูวิธีการดูแล น้ำหนักของตนเองให้เหมาะสมกับวัย เราจะมีวิธีการดูแลยังไง นะครับ อันที่หนึ่งก็คือ รับประทานอาหาร ในปริมาณที่เหมาะสม นะปริมาณที่เหมาะสมเราอยู่ในวัยใดนะวัยไหนเราก็ควรจะทานอาหารให้เหมาะสมกับวัยของเรา นะครับ สอง รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ นะทานอาหารที่หลากหลาย ให้ครบ5หมู่นะครับไม่ใช่ทานอาหารที่ เราชอบเพียงอย่างเดียวนะครับ สาม ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นะครับ คำว่าอย่างสม่ำเสมอก็หมายถึงการ ออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละ3ครั้งนะครับนะ3ครั้งนี่ครูก็ว่าน้อยแล้วนะครับ ต่อไป มาดูการเปลี่ยนแปลง ส่วนสูงบ้าง นะครับ ร่างกายของเราจะสูงขึ้นตามวัย นะแล้วก็ จะเริ่ม คงที่เมื่อ เป็นผู้ใหญ่ นะครับในวัยเดียวกันโดยส่วนใหญ่เนี่ยเพศชายจะมีส่วนสูง มากกว่าเพศหญิง นะ ซึ่งนอกจากเพศและวัยแล้วส่วนสูงของพ่อแม่ก็มีผล ต่อส่วนสูงของลูกด้วย นะเพราะว่าถ้าว่าพ่อแม่เราสูง ลูกก็จะมีโอกาส ที่จะตัวสูงด้วยนะครับนะแต่สิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เราตัวสูงได้ก็คือ การออกกำลังกายที่เหมาะสม นะแล้วก็ เหมาะสมกับวัยนั่นเองนะครับนะแล้วก็ต้องสม่ำเสมอด้วย นะการรับประทานอาหารก็ต้องมีประโยชน์นะครับก็ทานพวกไข่นม นะปลาตัวเล็ก ผักต่างๆนะครับก็คือพวกคาร์โบไฮเดรตพวกแคลเซียมนะครับนะไปเสริมสร้างกระดูกให้เรา นะไหมสูงขึ้นนะ เราจะสามารถ ทราบส่วนสูง นะของตนเองได้โดยวิธีไหนครับ การวัดส่วนสูงนั่นเองนะครับเนี่ยเวลานักเรียนมาโรงเรียนนะครับ คุณครูก็จะวัดส่วนสูงให้กับนักเรียน เป็นประจำทุกเดือน นะนักเรียนก็จะได้รู้การเจริญเติบโตของเรานะครับ ต่อไปมาดู วิธีการดูแล ส่วนสูงของตนเองให้เหมาะสมกับวัยเราจะมีวิธีการดูแลยังไง นะมาดูอันที่หนึ่งเลยนะครับ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์โดยเฉพาะแคลเซียม นี่เขาเน้นเลยนะครับโดยเฉพาะแคลเซียมเพราะว่าแคลเซียมเนี่ย จะไปช่วยเรื่องของการสร้างกระดูก นะครับเราจะสูงได้นั้นมันอยู่ที่กระดูกเนี่ยถ้ากระดูกเราแข็งแรง นะยาวขึ้นก็จะทำให้ตัวเราสูง นะครับนะ มาดูอันที่2นะครับวิธีการดูแลส่วนสูง นะก็คือพักผ่อนให้เพียงพอ นะนักเรียนกินอาหารที่ดีมีประโยชน์แล้วนักเรียนก็ต้องพักผ่อนด้วย นะพอถึงเวลาเนี่ยเราก็ต้อง นอนนะครับการนอนคือการพักผ่อนที่ดีที่สุด นะก็คืออย่างน้อยวันละ8ชั่วโมงนะครับเราต้องนอน ต่อไป อันที่3นะครับออกกำลังกายสม่ำเสมอ นะครับ นะสัปดาห์หนึ่งอย่างน้อย3วันนะครับเขาถึงจะเรียกว่าสม่ำเสมอนะครับ นะ คนไหนอยากสูง นะก็เนี่ย3อย่างนี้เลยลูกปฏิบัติให้ได้นะครับนักเรียนก็จะมีโอกาสที่จะสูงกว่า พ่อแม่ได้แน่นอนเลยนะครับแล้วก็ควรดื่มนมทุกวันเลยก่อนนอนนะครับ นะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ การเรียนในวันนี้ นะคุณครูก็ไม่มีแบบฝึกหัดอะไรให้กับนักเรียนนะครับในชั่วโมงนี้แต่คุณครูจะมีใบ ความรู้ให้กับนักเรียนได้ไปศึกษา นะครับเป็นการบ้าน นะครับก็คือวิธีการ วัดส่วนสูงและชั่งน้ำหนักว่ามีวิธีการวัดส่วนสูงและชั่งน้ำหนักแบบไหนนะนักเรียนจะได้ไปปฏิบัติถูกนะครับเนี่ยก็คือการวัดส่วนสูงที่ถูกวิธีก็คือทำไงครับ1ก็คือ ยืนตัวตรงนะไม่งอตัวนะลำตัวและส้นเท้าชิดแป้นวัด นะครับแล้วก็ศีรษะตั้งตรงตามองไปข้างหน้า นี่หนึ่งข้อที่1เดี๋ยวลูกต้องมาปฏิบัติด้วยนะครับเพราะคุณครูจะวัดส่วนสูงนักเรียนทุกเดือน นะ2ใช้ไม้บรรทัดวางบนศีรษะ และดันกับ แป้นวัด โดยให้ตั้งฉากกับแป้นวัด นะ 3อ่านค่าที่วัดได้โดยมีหน่วยเป็นเซนติเมตร นี่คือวิธีการวัดส่วนสูง นะเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนไปศึกษานะแล้วก็ จำให้ได้นะครับนะอันนี้เป็นการบ้านนะครับต่อไปมาดูการชั่งน้ำหนักที่ถูกวิธี นะชั่งยังไงเอาหนึ่ง ก่อน ชั่งเข็มของเครื่องชั่งจะต้องชี้ที่เลขอะไรครับ เลข0เสมอ นะมันถึงจะได้มาตรฐานนะครับนะ2ขณะชั่งให้ขึ้นยืนบนเครื่องชั่ง จะต้องถอดรองเท้าแล้วก็ยืนตรง นะไม่ใส่รองเท้าขึ้นไปนะครับเพราะว่าจะทำให้น้ำหนัก ไม่มาตรฐานนะครับทำให้น้ำหนัก มากขึ้น นะครับเพราะว่าเป็นน้ำหนักของรองเท้าด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องถอดก่อนชั่งนะครับ 3เมื่อเข็มหยุดนิ่ง ให้อ่านน้ำหนักตามเข็มที่ชี้ โดยมีหน่วย เป็นกิโลกรัม นะนี่คือวิธีการชั่งน้ำหนักที่ถูกวิธีนะ ทั้งการวัดส่วนสูงและการชั่งน้ำหนักให้ลูกไปศึกษานะครับเป็น การบ้านนะครับ นะ ถ้าใครไม่เข้าใจก็เปิดดูทบทวนหลายๆรอบ นะครับแล้วก็เดี๋ยวเวลา มาโรงเรียนครูก็จะทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะให้นักเรียนเนี่ยได้ทำแบบฝึกหัด นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ไว้เท่านี้นะครับเราค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคุณครูขอ ไปก่อนนะครับบ๊ายบายเด็กๆสวัสดีครับ